เรามาทำงานหนักกันบ้างนะครับสำหรับคันนี้ Mitsubishi Xpander นะครับลักษณะการชนคันนี้โดนด้านข้างมานะครับโดนเต็มๆเลยโดนหนักเลยนะครับก็คือเสียหายทั้งคันนะครับเราอย่าคิดว่าโดนด้านข้างแบบนี้แล้วมันเสียเฉพาะด้านข้างแต่จริงๆเนี่ยมันจะเสียทรงไปแล้วทั้งคันนะครับไม่มีเว้นเสียทรงทั้งคันเพราะฉะนั้นงานลักษณะแบบนี้การจัดทรงเนี่ยก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับมันก็ถือว่าเป็นงานยากเลยสำหรับช่างเคาะนะครับงานแบบนี้ สำหรับคันนี้ชนมาสภาพนี้นะครับก็อะไรนี่ปาไปแสนกว่าแล้วนะครับแสนกว่านี้ก็คือยังไม่จบนะครับรถที่ชนมาหนักๆโดยส่วนมากเลยนะครับอะไรเนี่ยจะไม่จบในรอบเดียวนะครับก็จะต้องเช็คอีกรอบนึงว่ามีอะไรส่วนไหนเพิ่มเติมบ้างตอนที่เราประกอบอีกครั้งหนึ่งนะครับตอนนี้นี่ผมก็จะเอาขึ้นแท่นมาเพื่อที่จะดึงชิ้นส่วนสำคัญที่มันเสียหายออกให้หมดนะครับการที่เราจะเปลี่ยนชิ้นส่วนใหม่อันไหนก็แล้วแต่นะครับเปลี่ยนเข้าไปเนี่ยเราก็ต้องจัดทรงให้มันอยู่ใกล้เคียงกับของเดิมก่อนนะครับก่อนที่จะดึงเนี่ยก็จะต้องพันธนาการก่อนนี่หลายจุดมากนะครับสำหรับคันนี้คือไม่ใช่ว่าจะดึงออกทางด้านข้างอย่างเดียวนะครับเราก็จะต้องยืดไปหน้าไปหลังด้วยนะครับก็คือดึงด้านหน้าด้วยด้านหลังด้วยแล้วก็ มัดด้านข้างด้วยนะครับมัดลงล่างด้วยนี่ก็จะเยอะมากนะครับเราก็จะต้องเตรียมการก่อนที่จะดึงนะครับเพราะว่าเวลาเราดึงชิ้นส่วนพวกนี้นี่มันค่อนข้างจะแข็งแรงเราก็จะต้องมัดต้องคือเรียกว่าอะไรเอาให้มันอยู่ทีเดียวเลยนะครับไม่ใช่ว่าพอดึงแล้วขาดดึงแล้วขาดก็จะอันตรายด้วยนะครับแล้วก็เสียเวลาด้วยเพราะฉะนั้นที่เห็นเลยนะครับนี่ก็จะดึงแบบแรงมากนะครับหลายตันนะครับการที่เราดึงออกมาแบบนี้ไม่ใช่ว่าจะเอาอะไรมาดึงให้มันออกแบบง่ายๆก็ได้นะครับบางที่นี่ก็จะใช้แบบรอกโซ่นี่กรณีแบบนี้นี่ก็คือค่อนข้างจะทำงานยากแล้วก็ช้าด้วยนะครับซึ่งมันต้องใช้แรงในการทำงานเยอะนะครับอันที่เห็นดูเหมือนว่าออกง่ายๆนี่ก็คือมันเป็นไฮดรอลิกนะครับอันนี้แหละที่ว่ามันสมควรมีนะครับตามอู่ทั้งหลายที่ว่าเวลาตั้งใจจะเปิดอู่กันแล้วนะครับบางที่นี่ก็คือตั้งใจจะเปิดอู่ซ่อมตัวถังแล้วมันก็ควรจะมีเครื่องไม้เครื่องมือที่แบบว่ารองรับนะครับรองรับงานหนักแล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือช่วยทุ่นแรงนะครับในการทำงานแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือคุณภาพงานเนี่ยมันก็จะได้กับอู่นั่นเองนะครับฝีมือแล้วก็ชื่อเสียงต่างๆมันก็จะได้กับอู่นั่นแหละนะครับ สำหรับ Mitsubishi Xpander นี่ก็ถือว่าเป็นรถโมเดลใหม่นะครับการออกแบบรถโมเดลใหม่สมัยนี้หลายๆยี่ห้อเนี่ยก็จะไม่เน้นเรื่องความหนาอะไรมากมายนะครับแต่เหล็กหลายๆจุดหลายๆชิ้นนะครับของเขาที่ว่าเป็นส่วนสำคัญเกี่ยวกับโครงสร้างนะครับก็ถือว่าเป็นเหล็กคือเกือบจะเป็นเหล็กสปริงเลยก็ว่าได้นะครับมันแข็งมากนะครับเหล็กไม่ได้หนาแต่ว่าเป็นเหล็กแข็งมากนะครับในหลายๆจุดที่ว่าต้องการความสำคัญนะครับอย่างที่เห็นเนี่ยที่ผมดึงออกมาเนี่ยสังเกตง่ายๆเลยนะครับเหล็กพวกนี้นี่มันก็จะยอมขาดนะครับเหล็กพวกนี้ตอนมันยุบเข้าไปเนี่ยมันเข้าไปได้นะครับมันก็จะขาดในหลายๆจุดเหมือนกันตอนที่โดนชนเข้าไปพอเราดึงออกมาเนี่ยรอยเชื่อมรอยอาร์คต่างๆนี่มันจะไม่ยืดให้นะครับเหล็กประเภทนี้มันเป็นเหล็กแข็ง เพราะฉะนั้นในหลาย ๆ จุดที่มันมีร่องรอยการยุบการยับจากการชนเนี่ยเวลาเราดึงออกมานะครับร่องรอยต่างๆ พวกนี้มันก็จะยอมขาดหมดเลย มันจะไม่ยืดนะครับ แล้วก็อย่างที่เห็นอันนี้ก็คือตัดออกมาเลยนะครับ อันไหนที่ไม่เอาแล้วนะครับ ก็ตัดออกมาเลย อันไหนที่มีอะไรเปลี่ยนเนี่ยก็ไม่ต้องมานั่งเจาะไม่ต้องมานั่งเจียก็จะใช้แก๊สตัดทิ้งไปเลยนะครับ อันนี้ก็คือเพื่อไม่ให้มันเสียเวลานะครับ ส่วนที่เห็นอันนี้ก็คือเป็นเชสซีนะครับ แต่ก็ไม่ได้ถึงกับว่าเป็นท่อนหลังเสียทีเดียวนะครับ ช่วงนี้มันก็จะยึดอาร์มหลังด้วยนะครับ อาร์มล้อหลังช่วงนี้ก็จะเป็นเหล็กหนานะครับ ส่วนชิ้นนี้ที่กำลังดึงอยู่ชิ้นนี้มันก็จะยึดกับถังน้ำมันด้วยนะครับ มันก็จะมีน็อตฝังอยู่เพื่อที่จะยึดเหล็กรัดถังน้ำมันนะครับนี่ เมื่อเราเลาะชิ้นส่วนต่างๆ ที่มันมีอะไรเพื่อที่จะเปลี่ยนออกมาทั้งหมดนะครับ เราก็จะเห็นโครงสร้างภายในของ Mitsubishi Xpander นะครับ สำหรับ Mitsubishi Xpander คันนี้นี่ถ้ามีอายุสัก 5 ปีมีโอกาสที่จะคืนทุนสูงนะครับ เพราะว่าทุนประกันเนี่ยมันก็จะต้องลดลงเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าตอนนี้นี่ก็คือทุนมันยังสูง เพราะว่าปีรถเนี่ยมันยังใหม่นะครับ คิดว่าคันนี้ไม่น่าจะเกิน 2 ปีนะครับ คือรถมันยังใหม่มากนะครับ ตอนนี้นี่ผมก็จะเลาะไปเรื่อยๆนะครับเลาะชิ้นส่วนต่างๆ ที่มีอะไรเปลี่ยนเนี่ยก็คือเลาะไปเรื่อยๆ เพราะว่าชิ้นส่วนต่างๆเนี่ยมันเสียหายหมดนะครับ มันดึงมาหมดเลยทำให้ทรงเนี่ยมันเสียหมดเลยบริเวณเสาประตูไม่โดนก็จริงนะครับ เราดูว่ามันไม่ได้โดน แต่ชิ้นส่วนอะไรเหล่านี้นี่มันเชื่อมโยงเข้าหากัน มันเชื่อมโยงติดกันนะครับทำให้เวลาเกิดอุบัติเหตุเนี่ยมันก็จะดึงโยงกันไปหมดเลยทำให้ความเสียหายนะครับ ทรงต่างๆเนี่ยเพี้ยนไปหมดเลยนะครับ อันนี้เมื่อเลาะชิ้นส่วนต่างๆ ออกมาหมดแล้วก็จะสังเกตได้ว่าด้านใต้นะครับ นี่ความเสียหายเยอะพอสมควรเลยนะครับ นี่ เยอะมากนะครับความเสียหายแล้วก็ที่สำคัญเลยอะไรไม่มีเปลี่ยนนะครับ นี่ที่เห็นนะครับอะไรไม่มีเปลี่ยน ก็คือผมก็จะเลาะออกมาเฉพาะชิ้นส่วนที่จำเป็นจะต้องเปลี่ยนนะครับ นี่กองนี่เลยนะครับ นี่ที่เห็น แกะออกมากองนี่เลย นี่คือต้องเปลี่ยนทั้งหมดนะครับ อันนี้ก็คือมีอะไรเปลี่ยนนะครับ แต่ว่าบริเวณพื้นห้องโดยสารคานยึดต่างๆเนี่ยก็จะไม่มีอะไรนะครับ ก็คือพูดง่ายๆณเวลานี้ไม่มีอะไร เพราะฉะนั้นก็จะต้องเคาะทั้งหมดเลยนะครับก็ค่อนข้างจะต้องใช้เวลาแล้วก็ต้องมาหมกมุ่นอยู่กับงานแบบนี้นะครับ ซึ่งกรณีแบบนี้มันก็จะต้องทำแบบต่อเนื่องถ้าเป็นไปได้นะครับ ไม่ควรมีงานอื่นมาแทรกเลย เพราะฉะนั้นเวลาเราทำงานแบบนี้นี่มันก็จะต้องใช้สมาธินะครับ อย่างที่เห็นเลยนี่กองนี้เลยนะครับ กองนี้ก็คือจะต้องเคาะทั้งหมดนะครับ เพื่อที่จะใส่กลับเข้าไป เพราะว่ามันไม่มีอะไรนะครับ คือมันติด back order นะครับ การติด back order นี่มันก็ส่วนหนึ่งเราไม่สามารถกะเกณฑ์ได้ว่ามันจะมาเมื่อไหร่นะครับ3 เดือน 4 เดือนเราก็ไม่สามารถบอกได้นะครับ แต่ว่าคำว่าติด back order นี่มันก็ต้องใช้เวลาแน่นอนนะครับสำหรับตอนนี้นี่พื้นห้องโดยสารท่อนหลังแล้วก็คานขวางต่างๆ ผมก็เคาะเสร็จแล้วนะครับ ที่เห็นว่าเป็นพ่นสีพื้นสีเทาๆอันนี้ก็คือเคาะเสร็จหมดแล้วนะครับ ก็ใช้เวลาหลายวันอยู่ ผมก็จะตัดมาตอนที่ประกอบชิ้นส่วนต่างๆ เข้าไปเลยนะครับ ชิ้นส่วนเหล่านี้นี่ก็จะต้องใส่กลับเข้าไปให้เหมือนเดิมนะครับ ชิ้นส่วนใหม่ด้วยแล้วก็ชิ้นส่วนที่เคาะกลับเข้าไปด้วยนะครับ ที่มันไม่มีอะไรนะครับ อย่างที่เห็นอันนี้ก็คือมันจะยึดเบาะนะครับ แล้วก็ยึดเข็มขัดนิรภัยด้วยก็จะเป็นเหล็กหนา ซึ่งมันฝังอยู่ในคานต่างๆนะครับ ชิ้นส่วนเหล่านี้เราก็จะต้องใส่เข้าไปก่อน แล้วก็เชื่อมกลับไปให้เรียบร้อยนะครับ ก่อนที่จะใส่ชิ้นส่วนต่างๆ อย่างที่เห็นอันนี้ก็คือเป็นเชสซีนะครับ เชสซีช่วงนี้นี่ก็จะยึดอาร์มล้อหลังนะครับนี่ผมก็จะตัดเอาเฉพาะช่วงที่จำเป็นนะครับ จริงๆนี่มันก็จะมายาวถึงด้านหลังเลยนะครับ แต่ว่ามันไม่จำเป็นเราก็จะไม่ให้รถเนี่ยมันเสียหายจากการซ่อมเยอะนะครับ ก็จะตัดเอาเฉพาะส่วนที่จำเป็นตรงรอยต่อพอดีเลยนะครับ เอาส่วนนี้นะครับ แล้วก็ที่เห็นอันนี้ก็คือเป็นซับในบันไดตัวในสุดเลยนะครับ มันก็จะต่อมาจากเสาประตูด้านหน้านะครับ แล้วก็มาต่อกับเชสซีท่อนหลังนี่ก็จะเห็นได้ว่าชิ้นส่วนชิ้นนี้มันอยู่ด้านในสุด แล้วก็ยึดกับพื้นห้องโดยสารด้วยนะครับ ผมก็จำเป็นที่จะต้องใส่เข้าไปก่อน ซึ่งชิ้นส่วนเหล่านี้มันก็จะต้องอาร์คด้วยนะครับ อาร์คให้ทุกจุดก่อนที่จะใส่ชิ้นส่วนอื่นนะครับนี่คือพูดง่ายเราก็จะต้องขึ้นโครงให้หมดนะครับ อย่างที่เห็นว่าผมไม่ได้วางพื้น ผมไม่ได้ใส่ชิ้นส่วนอื่นเข้าไปเนี่ยก็คือเพื่อที่จะเอาทรงมันก่อนนะครับ ทรงที่ว่าก็คือโครงสร้างหลักของมันเลยนะครับ จัดโครงสร้างหลักให้ได้ก่อน ตอนนี้ก็คือเป็นเสาเก๋งกลางนะครับ เสาเก๋งกลางอันนี้ก็เป็นตัวในสุดเลยนะครับ คือเสาเก๋งกลางตัวนี้มันก็จะมีทั้งหมด 3 ชิ้นนะครับ 3 ชิ้นมาประกบกัน แต่ว่าต้องใส่สลับกัน ก่อนที่จะใส่ชิ้นกลางก็จะต้องมาสลับมาใส่ซับในบันไดอีกทีหนึ่งนะครับ สำหรับซับในบันไดชิ้นนี้ก็จะเป็นชิ้นที่ 2 เมื่อมาประกบกับชิ้นในสุดนี่มันก็จะกลายเป็นเหล็กกล่อง แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของโครงสร้างหลักของตัวรถนั่นเองนะครับนี่มันก็จะมาต่อกับเจ็ตซีต้นหลัง แล้วก็ต่อกับเสาประตูด้านหน้านะครับ ซึ่งกรณีที่เราจะใส่พวกนี้ได้ เราก็จะต้องให้รถเนี่ยเข้ารูปเข้าทรงแบบว่าให้มันเป๊ะเลยนะครับ แล้วก็จะต้องค้ำไว้นะครับ อย่างที่เห็นนี่ ผมก็จะใช้เหล็กใช้เกลียวเนี่ยมาค้ำไว้ เพื่อที่จะไม่ให้มันหดตัวเยอะนะครับ เพราะว่าคันนี้นี่ผมลองนับดูรอยอาร์คเนี่ยทั้งหมดนี่คร่าวๆก็น่าจะประมาณสัก 500 จุดนะครับ คิดว่าน่าจะประมาณสัก 500 จุด เพราะฉะนั้นเมื่อมันมีการเชื่อมเยอะมีการอาร์คเยอะก็ต้องระวังเรื่องการหดตัวนะครับ เพราะว่าบางครั้งนี่แค่มิลเดียวเนี่ยก็มีผลแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องจัดทรงให้ดีและก็ค้ำยันต่างๆให้ดีนะครับ และตอนนี้ที่เห็นอยู่ก็คือผมก็จะตัดซับในเสาเก๋งกลางเอาเป็นบางส่วนนะครับ เพราะว่ามันจะเข้าไปถึงด้านในถึงหลังคาเลยนะครับ ก็เพื่อไม่ให้รถมันเสียหายจากการซ่อมเยอะก็เอาเฉพาะที่จำเป็นนะครับ เมื่อเราใส่ซับในบันไดตัวที่2แล้วเราก็จะต้องเอาเสาเก๋งกลางตัวนี้นะครับ มันก็จะเป็นตัวที่2เหมือนกันมาประกบอีกชั้นหนึ่งมันก็จะสลับไปสลับมาอย่างนี้นะครับ ชิ้นนี้มันจะเป็นเหล็กหนานะครับซับในเสาเก๋งกลางชิ้นนี้เป็นเหล็กหนา เพราะว่ามันจะยึดประตูหลังด้วยนะครับ มันจะมีน็อตตัวเมียฝังอยู่ด้านใน เพราะฉะนั้นการใส่อะไรเหล่านี้กลับเข้าไปเนี่ยเราก็จะต้องเน้นเรื่องความสวยงามเป็นหลักนะครับ การคลาดเคลื่อนจากการติดตั้งอะไรเหล่านี้ แค่มิลเดียวเนี่ยก็จะมีผลเกี่ยวกับความสวยงามแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นทุกอย่างก็จะต้องเป๊ะให้มากที่สุด เพราะว่าเวลาเราเชื่อมเนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะถอดออกมาได้แล้วนะครับ มันจะต้องติดตั้งเข้าไปโดยการเชื่อมเท่านั้น เพราะฉะนั้นอะไรทุกส่วนเนี่ยก็จะต้องแม่นยำให้มากที่สุดนะครับนี่ ทุกอย่างนะครับเชื่อมหมดเลยเห็นไหมครับชิ้นส่วนอะไรเหล่านี้มันไม่สามารถที่จะถอดได้ไม่สามารถที่จะเอามาปรับแต่งได้ถ้าเราใส่เข้าไปแล้วมีการคลาดเคลื่อนนะครับสำหรับบางท่านนี่ก็ทักเข้ามาถามเหมือนกันนะครับว่าทำไมไม่ใช้หน้ากากที่มันครอบบนหัวเลยที่มันปรับแสงได้นะครับซึ่งกรณีแบบนั้นนี่มันก็ไม่เหมาะนะครับเพราะว่าการซ่อมตัวถังนี่มันอาร์คแค่จุดสองจุดแล้วเราก็ต้องวางมือแล้วก็ไปปรับแต่งแล้วก็กลับมาอาร์คสักจุดสองจุดแล้วก็ต้องวางมือไปจัดทรงปรับแต่งตรงนู้นตรงนี้ก็คือมันไม่สะดวกนะครับการใส่หน้ากากปรับแสงแบบครอบบนหัวแบบนั้นก็คือเหมาะกับการเชื่อมแบบว่าลากยาวๆนะครับแบบนั้นใช้ได้นะครับ สำหรับที่ใส่อยู่ก็เป็นซับในซุ้มล้อบังโคลนหลังนะครับของมิตซูนี่ของเขาก็จะมาทั้งชุดก็มีนะครับหรือจะมาแยกเป็นชิ้นเป็นชิ้นก็มีก็คืออะไรของเขาเนี่ยลักษณะการขายก็จะคล้ายๆกับโตโยต้านะครับก็คือจะมี2แบบก็คือเราจะสั่งแบบมาทั้งชุดก็ได้จะสั่งมาแบบว่าแยกเป็นชิ้นเป็นชิ้นก็ได้ก็คือเป็นข้อดีนะครับก็คือถ้าบางรุ่นบางยี่ห้อเนี่ยก็คืออะไรเนี่ยมันจะมาแบบว่ายกชุดไปเลยอย่างซุ้มล้อหลังเนี่ยก็จะไม่แยกเป็นชิ้นมาทั้งชุดเลยเพราะฉะนั้นเวลาเราจะเปลี่ยนเฉพาะบางชิ้นเนี่ยมันก็ไม่คุ้มนะครับในกรณีเป็นเงินสดเนี่ย สำหรับชิ้นส่วนนี้ที่ผมตัดอยู่ก็คือเสาเก๋งกลางนะครับเสาเก๋งกลางอย่างที่เห็นตอนที่แรกก็คือเราใส่ไป2ชิ้นแล้วนะครับอย่างที่บอกว่ามี3ชิ้นชิ้นนี้ก็คือชิ้นที่3นะครับชิ้นที่3มันก็จะอยู่ด้านนอกสุดเลยมันก็จะเกี่ยวกับเรื่องรูปทรงความสวยงามแล้วชิ้นนี้เพราะฉะนั้นทุกอย่างจะต้องเป๊ะจะต้องลงตัวนะครับก่อนที่เราจะลองประตูเนี่ยนี่ผมก็จะใส่เข้าไปก่อนแบบนี้นะครับแล้วก็ คีบด้วยคีมไว้หรือบางจุดก็จะยึดด้วยน็อตไว้ก่อนแล้วก็ลองประตูนะครับสำหรับรถที่ชนหนักแบบนี้นี่ขั้นตอนการลองอะไรนี่เป็นขั้นตอนที่สำคัญมากนะครับมันจะเป็นขั้นตอนที่ข้ามไปไม่ได้เป็นขั้นตอนที่จะต้องมีก็คือการลองอะไรนะครับชิ้นส่วนไหนก็แล้วแต่ที่เปลี่ยนเข้าไปไม่ว่าจะเป็นของแท้แค่ไหนนะครับก็จะต้องลองทั้งหมดอย่างที่เห็นอันนี้ก็คือเตรียมที่จะใส่บังโคลนหลังนะครับบังโคลนหลังอันนี้ก็คือผมลองไว้แล้วก่อนที่จะใส่จริงนี่ก็จะต้องยิงกาวตะเข็บนะครับเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้น้ำมันเข้าน้ำมันซึมเข้าไปด้านในนะครับก็จะต้องยิงไว้แบบนี้ทุกจุดนะครับที่เป็นส่วนสำคัญนี่แล้วก็ใส่บังโคลนหลังเข้าไปนะครับคือไม่ถอดแล้วนะครับชิ้นส่วนเหล่านี้นี่มันก็จะต้องเป๊ะแล้วทุกอย่างลองไว้หมดแล้วนะครับก่อนที่จะใส่จริงแบบนี้เมื่อเราใส่เข้าไปแล้วนี่ก็จะต้องจัดทรงนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อที่จะให้เข้ารูปเข้าทรงเหมือนกับที่เราลองไว้ครั้งแรกสำหรับการที่จะใส่ชิ้นส่วนอะไรภายนอกเข้าไปเนี่ยก็คือเราต้องมั่นใจแล้วนะครับว่าโครงสร้างภายในนี่มันเข้ารูปเข้าทรงไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะฝืนนะครับมันก็จะดึงชิ้นส่วนภายนอกเนี่ยตามเข้าไปด้วยเพราะว่าชิ้นส่วนภายนอกเหล่านี้มันจะเป็นเหล็กบางนะครับคือบางมากนะครับรถสมัยนี้ภายนอกเนี่ยมันจะบางเพราะฉะนั้นทุกอย่างนะครับมันก็จะต้องเข้ารูปเข้าทรงเพื่อที่จะไม่ให้ชิ้นนอกเนี่ยมันฝืนนะครับ เมื่อเราจัดทรงได้ตามต้องการแล้วคราวนี้เราก็อาร์คเลยนะครับในหลายๆจุดนี้เราก็สามารถอาร์คไปก่อนได้เลยเพราะว่ามันจะไม่ต้องมีชิ้นส่วนอื่นมาต่อเนื่องแล้วนะครับตอนนี้เราก็จะอาร์คไปเลยข้างหลังนี้อาร์คได้แทบทั้งหมดเลยนะครับนี่ก็อย่างที่เห็นอย่างที่บอกแล้วนะครับคันนี้นี่รอยอาร์คก็ประมาณน่าจะประมาณสัก500จุด สำหรับการอาร์คชิ้นส่วนเหล่านี้นี่ในบางจุดเนี่ยก็จะต้องคอยปรับไฟอยู่ตลอดนะครับเพราะว่าบางจุดภายในเนี่ยค่อนข้างจะหนานะครับซับในของเขาบางจุดเนี่ยก็ภายนอกเนี่ยมันเป็นเหล็กบางเพราะฉะนั้นเวลาเราอาร์คเนี่ยถ้าเราปรับไฟให้มันแรงเกินเพื่อที่จะให้ชิ้นส่วนด้านในมันละลายเนี่ยด้านนอกก็ทะลุอีกพอเราปรับไฟให้มันแบบว่าอ่อนให้มันเหมาะกับชิ้นส่วนด้านนอกด้านในก็ไม่ละลายอีกเพราะฉะนั้นมันก็จะต้องให้เหมาะสมเราก็จะต้องค่อยไล่ปรับไฟอยู่เรื่อยนะครับ บังโคลนหลังนี่ก็เป็นอะไรของแท้ไฟท้ายก็เป็นอะไรของแท้นะครับแต่ว่าก็ต้องลองนะครับลองทั้งหมดเลยเพื่อที่จะให้ได้รู้ว่ารูปทรงเนี่ยมันเหมือนเดิมไหมนะครับขั้นตอนการลองอะไรนี่เป็นขั้นตอนสำคัญเป็นขั้นตอนที่ขาดไม่ได้เลยนะครับในอาชีพของช่างเคาะจะต้องลองหมดไม่ว่าอะไรชิ้นนั้นจะเป็นของแท้แค่ไหนนะครับเพราะว่าการซ่อมรถเหล่านี้นะครับมันเป็นรถที่เกิดอุบัติเหตุมารถเหล่านี้มันเป็นงานที่เราต้องการแก้ไขนะครับมันเป็นงานแก้ไขสำหรับอะไรหลายๆชิ้นนี่ก็สังเกตได้เลยว่าผมก็จะตัดเอาเฉพาะที่จำเป็นทั้งนั้นนะครับไม่ได้ว่าเอาทั้งหมดที่เขาให้มานะครับไม่อย่างนั้นนี่งานมันก็จะลามไปเรื่อยเราก็จะเอาเฉพาะที่จำเป็นทุกชิ้นเลยนะครับส่วนไหนก็แล้วแต่ที่เขาให้มาถึงแม้ว่าจะให้มาเยอะก็ตามนะครับแต่ถ้าไม่จำเป็นเนี่ยเราก็ไม่ต้องไปเอาทั้งหมดนะครับไม่งั้นงานเนี่ยมันก็จะลามไปเรื่อยจากการซ่อมนะครับนี่ก็ตอนนี้ก็จะอาร์คเก็บงานแล้วนะครับอย่างที่เห็นนะครับอาร์คไปเรื่อยทุกจุดนะครับตามบันไดพวกนี้นี่รอยอาร์คก็ค่อนข้างจะถี่แล้วก็บริเวณบันไดช่วงนี้มันก็จะเป็นเหล็กหนามาประกบด้วยนะครับจากการที่เราเอาซับในบันไดที่ใส่ตอนที่แรกเนี่ยก็จะเห็นได้ว่ามันมีประมาณ 2-3 ชั้นนะครับแล้วก็มีชิ้นส่วนอื่นด้วยนะครับที่เสียบเข้ามาจากเสาประตูด้านหน้าซ้ายนะครับก็จะเป็นเหล็กหนานะครับนี่ตอนนี้ก็โครงสร้างหลักก็ถือว่าได้แล้วนะครับโครงสร้างหลักได้แล้วเราก็จะอาร์คแบบว่าเก็บงานเลยนะครับอาร์คทั้งหมดเลยรอยอาร์คมีกี่จุดกี่จุดก็จะอาร์คเชื่อมไม่หมดเลยนี่ด้านใต้ก็อีกเยอะนะครับด้านใต้นี่รอยอาร์คต่างๆนี่เต็มไปหมดเลยนะครับแล้วก็เชื่อมด้วยนะครับไม่ได้อาร์คอย่างเดียวเพราะว่าด้านล่างนี่มันก็จะเกี่ยวกับความแข็งแรงเหมือนกันนะครับเพราะว่าชิ้นส่วนหลายๆชิ้นก็จะเป็นเหล็กหนาแล้วก็ต่อเนื่องกันนะครับก็จะต้องอาร์คให้หมดเลยนี่ทุกจุดนะครับ สำหรับรถที่ชนหนักแบบนี้นะครับแล้วก็ต้องเปลี่ยนอะไรเยอะๆต้องเชื่อมเยอะๆแบบนี้ก็ควรเลือกอู่ที่มีเครื่องเชื่อม CO2 นะครับเพราะเครื่องเชื่อม CO2 นี่เวลาเชื่อมลงไปความร้อนเนี่ยมันไม่กระจายตัวเยอะนะครับมันก็จะส่งผลเรื่องอายุการใช้งานของรถนั่นเองนะครับนี่ตอนนี้ก็จะเก็บงานไปเรื่อยนะครับ เมื่อรูปทรงโครงสร้างหลักทั้งหมดได้แล้วนะครับอย่างที่เห็นอันนี้ก็คือเป็นพื้นในห้องโดยสารนะครับคือพื้นอันเก่าเนี่ยมันยับมากนะครับมันยับแล้วก็เคาะนี่ไม่คุ้มเลยงานก็จะไม่สวยด้วยผมก็เลยเลือกที่จะขึ้นรูปใหม่นะครับนี่อย่างที่เห็นก็จะใช้เหล็กเนี่ยมาขึ้นรูปเป็นพื้นแผ่นใหม่นะครับเพราะว่าชิ้นนี้ไม่มีอะไรนะครับชิ้นนี้ไม่มีอะไรก็เลยจะต้องสร้างใหม่ขึ้นมาทั้งชิ้นเลยนะครับนี่ สำหรับมิตซูรุ่นนี้นี่ก็ถือว่าออกมาหลายปีแล้วนะครับแต่ว่าอะไหล่ภายในบางส่วนเนี่ยก็ยังไม่ครบนะครับมันจะมีเฉพาะภายนอกนี่รอบๆภายนอกเนี่ยก็ถือว่ามีนะครับอะไหล่โดยส่วนมากนี่ก็จะมาจากอินโดนะครับแต่ว่าอะไหล่โครงสร้างภายในนี่ก็จะยังมีไม่ครบอย่างพื้นชิ้นนี้เนี่ยคือมันไม่ใช่เฉพาะพื้นนะครับมันก็จะมีส่วนประกอบอื่นอีกหลายชิ้นนะครับที่มันไม่มีอะไรแต่ว่าหลักๆเนี่ยผมก็จะเอาพื้นอันนี้ก่อนเลยนะครับก็คือจะต้องขึ้นรูปพื้นอันนี้เพื่อที่จะทดแทนอันเดิมแล้วก็โครงสร้างคานขวางคานยึดเบาะต่างๆเนี่ยก็จะเอาของเดิมเนี่ยมาเคาะใส่นะครับแต่หลักๆพื้นอันนี้นี่ก็คือมันยับเหลือเกินไม่สามารถที่จะเคาะใส่ได้การขึ้นรูปขึ้นลายเราก็จะใช้ของเดิมนะครับเป็นเกณฑ์ตอนนี้ก็เคาะขึ้นรูปของใหม่เสร็จเรียบร้อยก็จะเอามาใส่แล้วก็อาร์คกลับเข้าไปในตำแหน่งเดิมเลยนะครับก็เฉพาะพื้นอย่างเดียวนี่รอยอาร์คก็น่าจะเกือบร้อยนะครับเกือบร้อยจุดรอยอาร์คเฉพาะพื้นคือมันจะมีส่วนประกอบอื่นด้วยนะครับคานยึดต่างๆด้านใต้ด้วยเพราะฉะนั้นความแข็งแรงส่วนนี้ก็เป็นส่วนสำคัญนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราขึ้นรูปอันใหม่เนี่ยลูกฟูกหรือลายต่างๆเนี่ยเราก็จะต้องเน้นนะครับให้มันเหมือนเดิมเพราะว่ามันก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องความแข็งแรงเหมือนกันนะครับลูกฟูกต่างๆสันเหลี่ยมต่างๆที่เขาขึ้นรูปมาเนี่ยเราก็จะต้องทำให้เหมือนเดิมนะครับทำให้ลักษณะเดียวกับที่โรงงานเขาปั๊มขึ้นรูปมาเลยนะครับนี่ตอนนี้ก็เรามาใส่ชิ้นส่วนที่มันประกบกับพื้นนะครับชิ้นนี้มันก็จะเป็นเหล็กหนาต่อมาจากด้านหน้านะครับมันก็จำเป็นที่จะต้องตัดออกไปแล้วก็เอาใส่กลับเข้ามานะครับนี่เมื่อใส่กลับเข้าไปแล้วมันก็จะมีคานยึดเบาะอีกทีหนึ่งนะครับนี่คานยึดเบาะตัวนี้ยึดเบาะอันหน้านะครับหน้าซ้ายแล้วก็เป็นคานตัวหน้านะครับคานยึดเบาะหน้าซ้าย เป็นคานตัวหน้าคานตัวนี้เหล็กไม่ได้หนานะครับแต่ว่าเป็นเหล็กแข็งมากนะครับตัวนี้ผมเคาะกันแบบว่าค้อนตีกลับเลยสำหรับเหล็กพวกนี้นี่อันนี้ก็คือเป็นคานยึดเบาะหน้าเหมือนกันแต่ว่าเป็นคานตัวหลังนะครับคานอันนี้ก็เป็นเหล็กหนาเหมือนกันนี่ก็จะเคาะของเดิมใส่ทั้งหมดเลย ใส่ที่ต้องเคาะคานพวกนี้ใส่กลับเข้าไปนะครับใช้ของเดิมเนี่ยเคาะกลับเข้าไปก็เพราะว่ามันมาพร้อมกับพื้นนะครับก็คือถ้าพื้นในห้องโดยสารเนี่ยไม่มีอะไรขายคานพวกนี้นี่มันก็ไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยต้องเคาะชิ้นส่วนเหล่านี้เนี่ยกลับเข้าไปนั่นเองนะครับแล้วก็อย่างที่เห็นนะครับรอยอาร์คเยอะมากนะครับคืออาร์คกันเป็นวันๆยังไม่เสร็จนะครับสำหรับรถคันนี้เพราะว่าอะไรที่เปลี่ยนเข้าไปก็ค่อนข้างจะเยอะนะครับแล้วก็เมื่อเราจัดตรงเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้นี่ก็จะมาลองอะไรส่วนสำคัญอีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นอาร์มล้อหลังนั่นเองนะครับอาร์มล้อหลังนี่มันก็จะประมาณว่าใช้เหล็ก torsion beam นะครับเหล็กประเภทนี้มันก็สามารถที่จะบิดตัวได้นะครับคือช่วงล่างแบบนี้นี่มันก็จะได้เรื่องความคงทนนะครับการดูแลบำรุงรักษานี่ก็คือมันไม่แพงนะครับลักษณะช่วงล่างหลังแบบนี้นะครับ สำหรับรถที่มีราคาประมาณสัก 1 ล้านบาทนะครับโดยส่วนมากจะแทบทุกยี่ห้อนะครับราคาประมาณ 1 ล้านบาทช่วงล่างด้านหลังนี่ก็จะได้เป็นเหล็ก torsion beam แบบนี้นะครับก็คือดูแลรักษาง่ายค่าใช้จ่ายน้อยนะครับแต่ถ้าอยากได้แบบนิ่งๆนะครับเสียงเงียบๆนี่ก็จะต้องราคากระโดดไปเป็นล้าน3ล้าน4ประมาณนี้นะครับมันก็จะได้เริ่มเป็นปีกนกแล้วนะครับมันก็จะได้เรื่องความเงียบนะครับความนิ่งในการขับขี่การเข้าโค้งนะแต่ว่าค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษาเนี่ยมันก็จะแพงตามไปด้วยนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นการซื้อรถเนี่ยมันก็จะต้องศึกษาข้อมูลด้วยนะครับนี่อย่างคันนี้ราคาก็น่า8-9 แสนน่าจะมีสำหรับ Mitsubishi Xpander นะครับช่วงล่างก็จะประมาณนี้ก็จะเหมือนกันนะครับกับรถเก๋งทั่วไปแต่ว่าก็จะมีไซส์ใหญ่ขึ้นนิดนึงนะครับเพราะว่าเป็นรถ SUV ที่มีขนาดที่ว่าแบบว่ากลางๆนะครับช่วงล่างแบบนี้ก็พอใช้ได้นะครับสำหรับรถครอบครัวนะครับนี่ตอนนี้ก็จะต้องลองอะไรทั้งหมดแล้วนะครับเพราะว่าทุกอย่างเชื่อมไว้หมดแล้วอาร์คไปหมดแล้วอะไรทุกชิ้นก็จะต้องลองแบบเป็นจริงเป็นจังแล้วคราวนี้นะครับนี่ประตูทุกบานนะครับก็จะต้องมาดูว่าเรียบร้อยไหมนะครับมันยังเหมือนเดิมไหมเพราะว่ารถที่มีการเปลี่ยนอะไรแบบนี้นะครับรอยอาร์คเยอะขนาดนี้นี่มันมีโอกาสที่จะหดตัวนะครับเหล็กมีโอกาสที่หดตัวทำให้รูปทรงนี่อาจจะผิดเพี้ยนไปจากของเดิมนะครับเพราะฉะนั้นทุกจุดจะต้องมีการตรวจสอบใหม่ทั้งหมดเลยนะครับนี่ก็จะลองหมดเลย สำหรับคลิปนี้นี่ก็ค่อนข้างจะยาวนะครับบรรยายตั้งแต่หัวค่ำจนดึกเลยตอนนี้เสียงเริ่มไม่มีแล้วนะครับก็ตัดตัดต่อต่อตัดตัดอยู่กว่าจะเสร็จสคริปต์ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับการทำคลิปลง YouTube นี่แล้วก็ต้องทำเองด้วยนะครับไม่ใช่ว่าไปจ้างใครนะครับอันนี้ก็คือถ่ายเองทำเองตัดต่อเองทุกอย่างทำเองหมดเพราะฉะนั้นก็แต่ละคลิปเนี่ยบางทีจะเห็นว่าผมไม่ค่อยได้ลงคลิป3วัน4วันก็มีนะครับหรือเป็นอาทิตย์ก็มีนะครับบางทีไม่ได้ลงคลิปเพราะว่าคือมันต้องใช้เวลาในการทำงานด้วยนะครับแล้วก็จะต้องมาตัดต่อคลิปด้วยแล้วก็จะต้องมาหาเนื้อหาด้วยบางอย่างเนี่ยผมก็จะต้องดูข้อมูลก่อนนะครับเพราะว่าบางครั้งเราจะพูดไปแบบมั่วๆนี่ก็ไม่ได้นะพูดตามใจที่เราคิดเลยไม่ได้นะครับก็จะต้องมีข้อมูลมาบางส่วนด้วยเพื่อที่จะประกอบเข้าไปในคลิปนะครับนี่ก็อย่างที่เห็นตอนนี้นี่ก็จะมาถึงขั้นตอนหลังๆแล้วขั้นตอนท้ายๆแล้วเพราะว่าอะไรหลายๆชิ้นนี่ก็ลองกันแทบทั้งหมดแล้วนะครับนี่ถึงแม้ว่ากันชนหลังจะไม่เสียนะครับจะไม่โดนแต่ว่าจะต้องลองมาเพื่อจะประกอบการตัดสินใจด้วยนะครับว่าโครงสร้างส่วนไหนเสียบ้างนะครับเราก็จะได้มาแก้ปัญหากันให้ถูกจุดนะครับแล้วก็จะได้มาปรับแต่งกันเพื่อที่จะให้มันเข้ารูปเข้าทรงให้มันสวยงามเหมือนเดิมนะครับนี่ สำหรับใครที่ใช้รุ่นนี้อยู่นี่เดี๋ยวจะไม่สบายใจเรื่องอะไรนะครับอะไรภายนอกนี่มีทุกชิ้นนะครับแต่ว่าภายในเนี่ยก็คือมันก็จะเป็นเรื่องธรรมดานะครับที่เขาไม่เอามาสต็อกไว้ แล้วก็จะต้องรอการผลิตนะครับ เพราะว่าอะไรภายในนี่มันขายไม่ค่อยได้นะครับ คือรถต้องชนหนักจริงๆเนี่ยบางคันชนหนักแล้วก็ต้องคืนซากไปก็มีนะครับ บางคันชนหนักแล้วก็ต้องรอเป็นปีก็มีกว่าจะซ่อม เพราะฉะนั้นอะไรภายในเนี่ยมันก็จะขายยากนะครับเขาก็เลยไม่เอามาสต็อก แล้วก็เขาไม่ผลิตแบบว่าเยอะๆนั่นเองนะครับ แต่อะไรภายนอกทั่วไปนี่มีขายแน่นอนนะครับ แล้วก็มีทุกชิ้นไม่ต้องกังวลเรื่องอะไรรถรุ่นนี้นะครับ ภายนอกนี่มีทุกชิ้นแน่นอนนะครับ สำหรับคันนี้นี่ก็ถือว่ามาถึงขั้นตอนท้ายๆ ขั้นตอนหลังๆ ในหน้าที่ของช่างเคาะแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ลองไฟท้ายอีกสักที่หนึ่งนะครับ ไฟท้ายนี่ถ้าจำไม่ผิดก็ลองเกือบ10 รอบเหมือนกันนะครับ ถึงแม้ว่าไฟท้ายจะเป็นของแท้ ถึงแม้ว่าบังโคลนหลังจะเป็นของแท้ก็ตามนะครับ แต่ว่าก็ต้องลองเอาความชัดเจนไว้ก่อน ก็คือถ้าเป็นไปได้ไม่ควรพลาดนะครับ ถ้าเป็นไปได้ห้ามพลาดเด็ดขาดก็คืออยากให้จบในหน้าที่ของเราแล้วก็มันจะได้แบบว่าคือมันเป็นมืออาชีพนะครับก็มันจะได้ดูแล้วมันเรียบร้อย มันเป็นมืออาชีพงานก็จะได้จบนะครับนี่ก็ถือว่าเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคันนี้ จากการทำงานจริงสำหรับคันนี้นี่ก็100 กว่าชั่วโมงนะครับ จากการทำงานจริงย่นเวลาตัดมาเหลือ 20 กว่านาทีนะครับ ก็เพื่อจะได้ให้เป็นความรู้นะครับกับหลาย ๆ ท่านที่ยังไม่ได้รู้ไม่ได้เห็นในหน้าที่ของช่างโคะนะครับ ว่าการซ่อมรถการซ่อมตัวถังการทำงานด้านนี้มันเป็นอย่างไรนะครับ ก็เพื่อจะให้เป็นความรู้เล็ก ๆ น้อย ๆ กันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับ ที่มารับชมกันและก็ฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ